ใครมียางรถยนต์เก่าที่เสื่อมสภาพแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราจะมาทำเป็นกระถางใส่ปลูกต้นไม้กันค่ะ ง่ายมากๆเลย เพื่อนใช้คัตเตอร์นะคะ ขอให้เป็นใบมีดที่ไซส์ใหญ่นะคะ กรีดนำร่องนะคะ รอบแรกค่ะยังไม่ต้องตัดให้ขาดนะคะ กรีดให้รอบวงเลย ส่วนรอบที่สองนี่ค่ะ เราจะตัดให้ขาด โดยที่เราจะใช้เท้าของเราเนี่ยค่ะ กดด้วยนะคะทำการแยก รอยขาดนะคะ เพื่อที่ไอ้ตัวยางเนี่ยจะได้ไม่เป็นหนีบใบมีดนะคะ จะตัดง่ายขึ้น เราก็จะทำการ ใช้ใบคัตเตอร์เนี่ยค่ะ กรีดตามแนวที่เรานำร่องไว้แล้วเนี่ยให้ขาดจนครบรอบวงเลยเนาะพอเรากรีดจนครบรอบวงแล้วอะค่ะ ทีเนี้ยด้านใต้ค่ะ ส่วนที่เป็นส่วนโค้งของยางเนาะที่เราจะไปวางปลูกต้นไม้เนี่ย รุ่งแนะนำให้เจาะรูสักสองรูนะคะ ก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยค่ะ เจาะเป็นรูสามเหลี่ยมก็ได้สองรูเพื่อที่ให้น้ำระบายออกได้ แต่ในคลิปลุงไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ